ยิ่งแก่ หลุมสิวยิ่งเหี่ยว Skin quality ไม่ดีอะหลุมก็ไม่หายนะคะดรีมค้นพบจากการรักษาหลุมสิวของคนในแต่ละช่วงวัยเนี่ยนะคะ
หมอดรีมใช้อะไร regenerative medicine biomedical technology from stem cell and product หมอดรีมใช้งานศัลยกรรมเล็กด้วยนะคะ โอ๊ยทำไมมันเยอะแยะวุ่นวายขนาดนี้ Nano fractional radio frequency from Venus Viva อะไรอีกก็ไม่รู้ โอ๊ย เยอะค่ะ เออ
การที่คนเรามีหลุมสิวอะมันยากกว่างานผิวย้อนวัยอีก คือการผิวย้อนวัยเนี่ยคือ เราเป็นคนแบบผิวปกติเนี่ยแหละค่ะ แต่เราแค่เสื่อมโทรมไปตามวัยไง แล้วก็ไปตามสิ่งแวดล้อมนะคะ อย่างเช่นการโดนแดดนะคะ การโดนสารเคมีต่างๆ นานา ก็ทำให้ skin quality นะคะ คุณภาพผิวของเราแย่ลงใน 3 ด้านก็คือ texture elasticity นะคะ หรือว่าความ firmness และก็ pigment ค่ะ เรื่อง color เม็ดสีนั่นเองค่ะ 3 องค์ประกอบนี้นะคะ คือองค์ประกอบของความมี skin quality คุณภาพผิวที่ดีค่ะ คือเราก็สูญเสียไปตามกาลเวลาอยู่แล้วไง ผิวเราก็เลยดูเหี่ยวเหี่ยวย่นย่นๆ มีริ้วรอยถาวรนะคะ รูขุมขนกว้าง หน้าดูไม่กระจ่างใสนะคะ จากเม็ดสีที่มันไม่สม่ำเสมอค่ะ อันนี้มันเป็นปัญหาที่เราต้องเผชิญอยู่แล้วค่ะ แต่คนเป็นหลุมสิวเนี่ยดรีมมองว่าเรามีปัญหาเรื่องของ skin quality ที่หนักหน่วงมากๆเลยก็คือ texture นี่แหละค่ะ ความเรียบเนียนของผิวของเราเนี่ยนะคะ มันสูญเสียไปด้วยการที่เนื้อมันแหว่งค่ะ เนื้อมันแหว่งไปนะคะ ก็เลยทำให้บิดเบี้ยวเลยค่ะ texture เลยดูไม่เรียบเนียนเป็นขรุขระอย่างนี้นะคะ แล้วก็อย่างที่ 2 ค่ะ ที่เป็นส่วนประกอบนิดนึงก็คือบน elasticity เนี่ยแหละค่ะ ก็คือความแน่นนะคะ ความตึงตัวนะคะ ความ firm ความกระชับของเนื้อตัวผิวของชั้นหนังแท้เนี่ยแหละค่ะ สองอย่างนี้นะคะ มันเราสูญเสียไปเยอะอย่างมากเลยค่ะ มันก็เลยทำให้งานการรักษาของคนเป็นหลุมสิวเนี่ยมันก็จะยากกว่าคนผิวย้อนวัยค่ะ ซึ่งคนผิวย้อนวัยดรีมทำอะไรบ้างนะคะ ก็คือ 1 แหละดรีมจะต้องใช้ resurfacing device ค่ะ ใช้ nano fractional radio frequency อะค่ะ เป็น Venus Viva นะคะ ที่เป็นยี่ห้อเดียวเลยค่ะ ที่ปล่อยพลังงานนาโนได้นะคะดรีมเลือกใช้ตัวนี้มาค่ะ แล้วก็เพื่อที่จะทำให้เกิดแผลเล็กๆนะคะ เป็น microdermal wound เนี่ย ขนาดเล็กๆเรียงตัวเป็นระเบียบระเบียบนะคะ สร้างเนื้อใหม่ขึ้นมาให้เนื้อมันสวยตามบาดแผลที่เรียงเป็นระเบียบแบบนั้นนะคะและก็ 2 ค่ะ ใช้เรื่องของ biomedical technology from stem cell and product นะคะ ผลิตภัณฑ์ชีวภาพทางการแพทย์นะคะ ที่ได้จากเซลล์ต้นกำเนิดกระตุ้นให้เซลล์มันเกิดการ regenerate นะคะ สร้างตัวใหม่ออกมาได้ดียิ่งขึ้นค่ะ เพิ่มศักยภาพไง คือเราไม่สนใจว่าเราจะอายุเท่าไหร่อะไรก็แล้วแต่นะคะ เราใช้เทคโนโลยีตรงนี้เอามา replacement ค่ะ ทดแทนในส่วนที่เราสร้างไม่ได้หรือว่าเราสร้างได้น้อยลงนะคะ ใส่ลงไปเลยดรีมพยายามจะทำให้เซลล์แก่ๆของเราเนี่ยแหละค่ะ กลับไปทำงานได้มีประสิทธิภาพคล้ายกับเซลล์เด็กๆนะคะ งานของคนที่ต้องการแบบผิวย้อนวัย ไม่อยากมีผิวที่มันเสื่อมโทรมอยากจะมีผิวที่มันมีคุณภาพดีแบบนี้ ตลอดกาลนานเทินอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เราทำแบบนี้กันอยู่แล้วค่ะ แต่พอเป็นคนหลุมสิวที่เราบอกว่ามันมีปัญหาเรื่อง texture หนักๆเลยนะคะ รวมถึง elasticity เข้าไปด้วยค่ะ มันก็เลยกลายเป็นว่าเราต้องทำงานเพิ่มเติมขึ้นมาค่ะ ด้วยการที่ทำ Dream Scar Revision ค่ะ คือการทำ Subcision นะคะ คือการตัดพังผืดนะคะ ที่อยู่ใต้ล่างบาดแผลค่ะ ในแบบ Singular Little Technique ด้วยก็คือตัดแบบหลุมต่อหลุมทีละหลุมเลยค่ะ เป็นงานละเอียดแบบหลุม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 เลยนะคะ โดยที่ไม่กินเนื้อดีด้วยไปนะคะ เนื้อดีคนไข้ระหว่างหลุมเก็บเอาไว้ค่ะ มันสวยอยู่แล้วไงอย่าไปยุ่งนะคะ อันนี้คือแนวคิดของหมอดรีมนะคะ แล้วก็ลงไปถึงทำ disfigure correction ด้วยนะคะ ก็คือการทำให้ปากแผลนะคะ ที่มันบิดเบี้ยวอะค่ะ ปรับรูปทรงให้มันกลายเป็นแผลที่มันดูดีขึ้นนะคะ ไม่เป็น figure ที่บิดเบี้ยวนะคะ อันนี้ก็คืออยู่ในเทคนิคของ Dream Scar Revision ด้วยค่ะดรีมจะต้องทำงานศัลยกรรมเล็กอันเนี้ยเพิ่มขึ้นมาด้วยนะคะ เพราะว่าเราบอกแล้วไงคะว่าคนเป็นหลุมสิวเนี่ยมันงาน advance ยากยิ่งกว่าค่ะทีนี้ค่ะพอจากประสบการณ์ของดรีมนะคะ ที่ได้ทำคนไข้แบบหลากหลายรูปแบบนะคะ อายุมากอายุน้อยนะคะ เราบอกเลยค่ะว่าผลลัพธ์ของการรักษาหลุมสิวใน1ครั้งอะแต่ละครั้งหรือ1คอร์สเนี่ยนะคะ ได้ไม่เหมือนกันเลยค่ะ เพราะมันขึ้นอยู่กับ skin quality ของคนไข้ด้วยนะคะ คือ ยิ่งแก่ค่ะ อายุ นี่แก่มันเป็นคำพูดที่ไม่ดีนะคะ ยิ่งเราอายุเยอะมากขึ้นนะคะ คือ skin quality พวกนี้เราก็จะแย่ลงนะคะ ใน 3 องค์ประกอบทั้ง texture elasticity pigment เนี่ยนะคะ มันแย่ลงด้วยตัวของมันเองอยู่แล้วค่ะ แล้วพอมากระตุ้นนะคะ ด้วยเทคนิคของหมอดรีม 3 เทคนิคนี้แหละ resurfacing โดย Venus Viva ทำ Dream Scar Revision ทำ Biomedical Technology from Stem Cell and Product เต็มที่เลยค่ะทำเหมือนคนที่อายุน้อยอะอย่างเช่นคนอายุมากในระดับแบบ 40 ขึ้นไปแล้วนะคะ กับคนที่อายุน้อยแบบอายุ 20 เนี่ย โอ้โห แตกต่างกันมากเลยค่ะ คน 20 เนี่ย เวลาทำไปแค่ครั้งเดียวเนี่ยนะคะ เราจะสังเกตเห็นเลยค่ะว่าแผลที่มันแบบ disfigure บิดอย่างเงี้ย มันจะเป็นแผลที่มันดูดีมากยิ่งขึ้นนะคะ มันจะดูกลมกลืนไปกับขอบแผล มันจะไม่คมแหละ มันจะกลมกลืนไปกับเนื้อเยื่อข้างเคียงที่เป็นเนื้อดีอะค่ะ มากขึ้น แล้วก็ในเรื่องของหลุมอะค่ะ มันจะดูเต่ง มันจะดูฟูแล้วมันจะดูแน่น มีความ elasticity ดูกระชับขึ้นนะคะ อันเนี้ยคือคนที่แบบอายุน้อยค่ะ 20 แต่ถ้าคนอายุแบบ 40 up ขึ้นไปเนี่ย หลุมทั้งหมดที่ดรีมพูดมาทั้งหมดเนี่ยนะคะ disfigure มันก็เป็น figure ที่ดีขึ้นนะคะ ดูคล้ายๆคลึงกับผิวข้างเคียงที่เป็นผิวดีมากยิ่งขึ้นค่ะ แต่แล้วค่ะ ก้นแผลของก้นหลุมของเขามันจะยังดูเหี่ยวเหี่ยวย่นย่นๆนะคะ ผ่านไปแล้ว1คอร์สค่ะ คือน้องในวัย 20 เนี่ยค่ะ ก็จะแบบโอ้โห ชอบมากเลยหมอ คือหมอสามารถเปลี่ยน boxcar ไปเป็น rolling scar ได้ นี่คือมันว้าวมากๆเลยนะ พอแต่งหน้าไปนี่คือแบบว่าเพื่อนจับไม่ได้เลยว่ามีหลุมสิวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือดรีมจะได้feedback อะไรแบบนี้มานะคะ มันดูดีมากเลยค่ะ แต่เมื่อเทียบกับคนอายุ 40ละผ่านไปแล้ว 1 คอร์สค่ะ เออ5ครั้งเท่ากันเนี่ย มันก็ยังคงแบบมันดีขึ้นแหละ แต่ผิวมันยังดูแบบเหี่ยวๆนะคะ มันก้นแผลมันไม่ฟูเด้งๆเหมือนน้อง20อ่ะ มันเป็นเพราะอะไร
หมอดรีมลำเอียงหรือเปล่า คือออมมือหรือเปล่าทำให้พี่คน 40ทำได้ไม่ดีหรือเปล่า ฝีมือไม่ดีแหมไปตั้งใจทำคน 20 มากกว่าหรือเปล่า ไม่ใช่เลยค่ะ
ทั้งที่ปัจจัยนะคะดรีมลงทุนลงแรงลงมือไปเท่าๆกันเลยค่ะ แต่ว่าสิ่งที่คนไข้ให้หมอดรีมมา มันไม่เท่ากันไงคะดรีมถึงได้บอกว่าคนที่เป็นมี skin quality ที่ไม่ดีนะคะ คุณต้องทำใจนะคะว่าคุณจะไปแข่งกับคนที่ skin quality ดีไม่ได้นะ อันนี้ดรีมพูดถึงเรื่องของอายุมันเห็นชัดนะคะ แต่มันจะมีคนไข้อีกกลุ่มหนึ่งประเภทหนึ่งค่ะดรีมไม่รู้ว่าเป็นอะไรนะคะ อายุก็ไม่ได้เยอะค่ะ <laughs> อายุก็แบบแค่ 20 กว่าๆเองนะคะ น้อยกว่าหมอดรีมเป็น10 ปีเลยอะไรอย่างงี้เนี่ยนะ แต่ว่าเมื่อเราเทียบกับคนไข้ที่อายุเท่ากันกับเขาอะค่ะ คือ หลุมของเขานะคะ skin quality ของเขาอะค่ะ มันแย่มากเลยค่ะ คล้ายกับคนอายุ 35 up อะค่ะ ดังนั้นแล้วค่ะ ผลลัพธ์ที่ได้มา ในการทำเนี่ย1ครั้งหรือ1คอร์สนะคะ มันก็จะใกล้เคียงกับคนที่อายุแบบ 35 40 อะไรแบบนี้ค่ะ อาจจะด้วยเหตุผลของทางเชิงพันธุกรรม ที่เขามีสภาพผิวแบบนี้ บางๆ เหี่ยวๆ ย่นๆ อะไรอย่างนี้อยู่แล้วนะคะ แม้ว่าอายุไม่เยอะก็ดูผิวว่ามันคุณภาพดีสู้คนวัยเดียวกันไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ อันเนี้ยมันก็เป็นปัจจัยที่เราบังคับไม่ได้ไง เพราะว่าเดินมาหาหมอดรีมแบบนี้ ดังนั้นสิ่งที่ดรีมอยากจะพูดนะคะ ก็คือว่าเรานะคะไม่จำเป็นต้องเอาตัวเราเองค่ะ ไปเปรียบเทียบกับรีวิวกับนางแบบนะคะ กับใครก็แล้วแต่ เพราะงานหลุมสิวอะค่ะดรีมบอกเสมอเลยนะคะ กับคนไข้ว่าดูรีวิวไปไม่รู้เรื่องหรอก เพราะว่ามันเป็นงานที่เราต้องพึ่งพา DNA ในร่างกายของแต่ละคนแบบ individually เลยค่ะ คือ เฉพาะบุคคลเลยค่ะ DNA เรากับ DNA นางแบบที่เราดูในรูปรีวิวที่คลินิกเขาให้ดูก็ไม่เหมือนกันนะคะ มันไม่เหมือนกับงานแบบฉีดโบท็อกซ์ฉีดฟิลเลอร์ไงฉีดไปยังไงยามันก็ยัดอยู่ตรงนั้น มันก็ต้องออกฤทธิ์แบบนั้นคล้ายๆกันนี่แหละค่ะ แต่อันเนี้ยมันพึ่งศักยภาพของตัวคนไข้เองค่ะ พึ่ง DNA ของคนไข้ค่ะ ถ้า DNA นะคะบรรพบุรุษเราให้มาดีนะคะ หมอดรีมกระตุ้นนิดๆหน่อยๆเนี่ยโอ้โหสร้างใหม่ได้ดีมากเลยค่ะ ผลลัพธ์ที่ได้มันก็จะดีถูกไหมแต่ถ้าสมมติว่า DNA มันไม่ได้ มันมีอะไร something ที่มันแบบโอ้โห เซลล์มันสร้างตัวใหม่ไม่เก่งอะค่ะ เราพยายามมากระตุ้นเขาแล้วนะคะทำให้เกิดแผลใหม่ที่สวยงามแล้วนะคะ ให้เขาสร้างเนื้อใหม่ออกมาทดแทนที่ดีแค่ไหนเลิศประเสริฐศรียังไง หมอดรีมสุดฝีมือสุดๆแล้วนะคะ แต่ตัวเราเองอะค่ะ มันได้แค่นั้นน่ะ มันก็ต้องแค่นั้นแหละค่ะ เราต้องรักตัวเองค่ะ รักตัวเองนะคะ อย่าเอาตัวเราเองค่ะ ไปแข่งขันหรือเปรียบเทียบกับคนอื่นค่ะ เราแค่ดูว่าจุดเริ่มต้นก่อนเข้ามาหาหมอดรีมเนี่ย เราเป็นแบบไหนนะคะ แล้วตอนที่เราหันหลังกลับออกไปค่ะ จาก คลินิกหมอดรีมเนี่ย แล้วเราอยู่ที่จุดตำแหน่งไหนนะคะ ถ้าเราเดินมาไกลค่ะ จากจุดเริ่มต้นน่ะ ได้แค่นั้นก็ถือว่าเราประสบความสำเร็จแล้วนะคะ เราไม่จำเป็นต้องมาเอาตัวเราเองไปเปรียบเทียบกับคนไข้ที่ 3 ที่ 4 ที่ 5 ที่ 648 หรือที่ 229 ของหมอดรีมหรอกค่ะ เพราะว่าคนแต่ละคนเนี่ยมันไม่เหมือนกันและงานหลุมสิวนะคะ มันเป็นงานที่ผลลัพธ์มันได้มาจาก DNA ของเราค่ะ แล้วทีนี้จะทำยังไงดีค่ะสำหรับคนที่ skin quality ไม่ดีนะคะ แล้วก็ทำให้เรารักษาหลุมสิวไปแล้วมันก็ไม่ค่อย work นะคะ ก็คือปรับปรุง skin quality ไงคะดรีมเองนะคะเป็นหมอที่วางแผนการรักษาที่จะเน้นในเรื่องขององค์รวมค่ะ คือเป็น holistic health ของ skin เนี่ยนะคะ มองให้เป็นองค์รวมค่ะว่าเราจะไม่ได้มองแค่เฉพาะว่าหลุมคือหลุมคือแผลนะคะ อะไรมาดึงรั้งอยู่ข้างล่างล่ะก็ตัดมันทิ้งอะไรเงี้ยนะคะดรีมจะไม่ได้คิดแค่นั้นนะคะ แต่ดรีมคิดในถึงองค์รวมของด้าน skin quality ด้วยค่ะ ว่าดรีมจะต้องปรับปรุงคุณภาพผิวของคนไข้นะคะ ให้ดีขึ้น 3 ด้านเลยค่ะ ทั้ง texture firmness นะคะ หรือ elasticity แล้วก็รวมถึง pigment ค่ะ ดังนั้นเวลาคนไข้มารักษากับ Dream นะคะ ด้วย 3 ขั้นตอนเทคนิคของ Dream เนี่ย ทั้ง resurfacing เอย Dream Scar Revision เอยแล้วก็ Biomedical Technology from Stem Cell and Product เอยเนี่ยนะคะ คุณจะได้รักษา Skin Quality ไปด้วยค่ะ คือ Skin Quality ของคนไข้นะคะ จะดีขึ้นตามลำดับไปด้วยในทุกๆ ครั้งที่เรารักษาหลุมสิวค่ะ เพราะดรีมมองว่ามันคือเรื่องเดียวกันกับหลุมสิวเลยค่ะ แถมคนเป็นหลุมสิวเนี่ย Skin Quality อ่ะพังเยินมากกว่าคนผิวที่ไม่มีแผลเป็นด้วยนะคะ ดังนั้นแล้วดรีมก็เลยจะต้องทำงานของคนผิวย้อนวัยอ่ะให้คนหลุมสิวด้วยและต้องทำงานหนักยิ่งกว่าด้วยค่ะ สิ่งที่ดรีมจะได้feedback จากคนไข้เลยนะคะ ก็คือว่าเวลาที่คนไข้อ่ะเขาทำไปแล้วประมาณ 3-4 ครั้งขึ้นไปหรือจบไป 1 คอร์สเนี่ยค่ะเขาก็จะบอกดรีมบอกว่าเนี่ยตอนแรกเริ่มอ่ะเขาอ่ะแค่กังวลเรื่องของหลุมสิวเฉยๆ เพราะว่ารู้สึกว่าหลุมสิวมันเด่นไงมันเป็นเรื่องที่คาใจของปัญหาบนใบหน้าค่ะ ก็แค่อยากจะรักษาหลุมสิวแหละ แต่กลับกลายเป็นว่าพอจบคอร์สไปคอร์สหนึ่งเนี่ย ไปรวมรุ่นกับเพื่อนๆนะคะ ไปนัดเจอกันเพื่อนๆกลายเป็นบอกว่า โหทำไมผิวมันดูดีมากเลย มันดูเด้ง มันดูเนียนดูใส ทั้งๆที่โอเคแหละ เรารู้กันว่านะคะ1คอร์สนั้นนะคะ เราจะไม่สามารถที่ทำให้หลุมสิวมันหายไปเป็น Photoshop แบบนั้นได้หรอกค่ะ หรือแม้แต่ว่า 10 คอร์ส 20 คอร์ส รักษาทั้งชีวิตในณปัจจุบันนี้นะคะ เราก็ยังทำให้มันเป็นเหมือน Photoshop เกลี้ยงเกลาแบบนั้นเป็นไปไม่ได้ค่ะ แต่ทำไมคนไข้ของหมอดรีมนะคะ ก็ยังถูกเพื่อนๆค่ะ ชื่นชมค่ะ คือเหมือนมองข้ามหลุมสิวที่มันอยู่บนใบหน้าไปเลยอะค่ะ ชื่นชมว่าหูยหน้ามันดูเด้ง มันดูเด็ก มันดูเนียนนะคะ มันดูนุ่มอะมันดูใสอะ ก็เป็นเพราะว่าเราทำงาน Skin Quality เหมือนสะสมแต้มบุญยังไงล่ะคะดรีมก็เลยมาจะบอกคนไข้ไปค่ะว่าณตอนนี้เนี่ยเราอาจจะยังเหมือนไม่ได้ซีเรียสกับเรื่อง Skin Quality อะไรหรอกนะคะ เพราะว่าใจมันอยากจะให้แค่แบบหลุมสิวมันดีขึ้นน่ะ แต่ว่าพอจบคอร์สหลุมสิวไปค่ะ ผ่านไป 2-3 ปี 5 ปีจากหลังจากนี้นะคะ เราจะรู้สึกว่าขอบคุณมากๆเลยที่เราเอาตัวเองนะคะ มารักษาหลุมสิวค่ะ แล้วก็ได้ปรับปรุง skin quality แบบที่หมอดรีมทำให้ไปในตัว เพราะว่ามันเป็นการสะสมแต้มบุญจริงๆค่ะ เมื่อเราอายุเยอะมากขึ้นนะคะ เราจะดูคุณภาพผิวเด็กดีกว่าเพื่อนๆในวัยเดียวกันที่เขาไม่เคยทำอะไรพวกนี้ค่ะ ดังนั้นแล้วนะคะ skin quality ค่ะ มันจำเป็นมากๆเลยนะคะสำหรับคนรักษาหลุมสิวค่ะ